วันนี้จะมาพูดถึง เด็กนะฮะเด็กมัธยมนะครับ ที่เรียนรอดอนะครับ เด็กมัธยมที่เรียนรอดอ นะครับฟังดีๆนะครับ การ กู้ชาติ นะครับ จะต้อง มีเกิดขึ้นแล้วก็พูดถึงกันแล้วก็บอกข่าวกันนะครับว่า พวกเรา สมัยเป็น อยู่ในโรงเรียนเขาจะจัดให้เราเรียนรู้ประชาธิปไตยโดย การไปเลือก ประธานโรงเรียน นะ การเลือกแบบนี้ เป็นสิ่งที่สอนประชาธิปไตยผิด ผิดครับ เพราะสอนให้คนไปติดบุคคล นะติดบุคคลว่าจะเลือกใครเป็นประธานดี นะมันทำให้พอโตเป็นผู้ใหญ่ก็จะติดบุคคลนั่นคือว่าเราต้องไปเลือกนายก ไปเลือกนายก ซึ่งในระบอบประชาธิปไตยนั้น เขาจะต้องให้เรียนรู้หลักประชาธิปไตยข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ โดยข้อหนึ่งข้อสองมันเป็นคู่กัน คู่แรกคือข้อหนึ่งข้อสองทำข้อหนึ่งข้อสองให้ปรากฏก่อน เสร็จแล้วจึงมา ทำข้อสามข้อสี่นะว่าถ้าข้อหนึ่งข้อสองเนี่ย ทำไปแล้วหมายว่ามีอำนาจอธิปไตยจะทำอะไรก็ได้เพราะข้อสองมันเป็นเสรีภาพจะทำอะไรก็ได้แล้วเมื่อทำไปแล้วไอ้ข้อสองนี่แหละ ผลที่เกิดขึ้นน่ะ มันส่งผลไปข้อสาม ข้อสามมันได้เท่าเทียมกันไหมเสมอภาคกันไหม ตรงกลุ่มไหนได้ไม่เท่ากันเหตุที่ได้ไม่เท่ากันเพราะ อัตลักษณ์แตกต่างกันก็เลยไม่เท่ากันแล้วก็ยอมรับได้ก็ถือว่า เสมอภาค แต่ทั้งที่ ได้ไม่เท่ากัน นะอีกคนอยู่ที่ต่ำอีกคนอยู่ที่สูงมันจะเท่ากันได้ไงคืออัตลักษณ์มันต่างกันนะกับภูมิภาคมันต่างกัน นะ ก็เหมือนกับเนี่ยที่ผมจะให้เด็ก รอดอเนี่ยนะ ในงานผมเนี่ยโดยปกติประชาชนอายุสิบแปดปีขึ้นไป ได้ทุนสำรองบุคคลที่นี่เซ็ตไว้คนละสิบล้านบาท แต่เด็ก มัธยมเนี่ยนะครับ อีกสองปีถ้าสถาปนาก็คงอายุไม่ถึงสิบแปด นะครับ ก็ไม่ได้ตังค์เห็นไหม เกิดความแตกต่างถ้าไม่แตกต่างแตกต่างเพราะอัตลักษณ์ภูมิภาคที่อยู่หรือว่าจังหวะเวลามาไม่ถึงอย่างเงี้ย แต่ว่า ยอมรับได้ก็ถือว่าเสมอภาคนั่นคือข้อสาม นะฮะ แต่ถ้าเผื่อว่าข้อสามเนี่ย การแตกต่างกันเนี่ย ด้วยอัตลักษณ์ภูมิภาค นะฮะภูมิศาสตร์ ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมรวมทั้งระยะเวลามันแตกทำให้แตกต่างกันเนี่ยถ้าเกิด รับไม่ได้ ถ้าเกิดรับไม่ได้เมื่อไหร่นะก็แจ้งมาไปแจ้งที่ไหนไปแจ้งที่ข้อสี่ข้อสี่คือนิติธรรม นิติธรรมมีทั้งสี่คณะกรรมการ หนึ่งกรรมการที่หนึ่งนะฮะคณะสี่หลักธรรมเนี่ย เขาก็จะพิจารณาว่าเออโดยมารยาทแล้วเป็นอย่างไรควรไม่ควรเรื่องนี้นะครับ อ่าต่อมาคณะกรรมการที่สองคือจริยธรรม มันผิดหลักข้อไหนบ้างข้อหนึ่งข้อสองข้อสามว่าด้วยเรื่องของอะไรนะครับ ข้อกำหนดอะไรในเรื่องของจริยธรรมในเคสนี้กรณีนี้ ส่วนข้อที่สามนั้นเป็นเรื่องศีลธรรมผิดไหมของ หลักศาสนาผิดไหม วัฒนธรรมประเพณีผิดไหม อ่าต่อมาเรื่องของ มนุษยธรรมซึ่งเป็นคณะสุดท้ายหลักสุดท้าย ซึ่งเป็นหลักที่ สุดท้ายอ่ะสุดท้ายที่มันเป็นตัวจริงอ่ะมันเป็นตัวจริงมันตัวที่จะตัดสินแล้วว่า ใช่ไม่ใช่ แล้วมันเป็นตัวระบอบของการปกครองนี้ด้วยก็คือมนุษยธรรมในหลักมนุษยธรรมเพราะระบอบนี้เป็นระบอบปกครองโดยอ่าระบอบมนุษยธรรมที่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นคณะกรรมการที่สี่นั้นก็จะบอกว่า โดยหลักมนุษยธรรมแล้ว นะฮะเขาจะตัดสิน เมื่อตัดสินเนี่ยต้องสี่คณะกรรมการ say yes เหมือนกันหมดทั้งสี่เลยนะ say yes นั่นแหละเรื่องนั้นผ่าน นะแต่ถ้าในสี่เนี่ยมีเจ้าหนึ่งไม่ ไม่ say yes ด้วย ก็ไม่ผ่าน นะอย่างเงี้ย นะครับ นี่คือประชาธิปไตย สี่ข้อ ที่ต้องทำให้ปรากฏและ แล้วใช้เป็นปรากฏและใช้เป็นใช้อย่างมืออาชีพด้วยใช้เป็นและอย่างมืออาชีพด้วยนะครับเป็นแบบนี้ ส่วนข้อที่ห้านั้น เป็นการร่างรัฐธรรมนูญ เป็นหลักนิติรัฐร่างรัฐธรรมนูญจะร่างก็ได้ไม่ร่างก็ได้จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่ประเทศไทยมันเอาข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนี่แหละมาเป็นข้อที่หนึ่งเลย แล้วข้อที่หนึ่งสองสามสี่ไม่ทำเลยอ่ะนะไม่ทำเลยนั่นแหละจึงเป็นประเทศไทยปลอมมาจนถึงบัดนี้ เพราะมันเป็นประเทศไทยเผด็จการซึ่งไม่ใช่ประเทศไทยที่มุ่งหมายจะไปเป็นประชาธิปไตยแต่ว่าไปเขียนในรัฐธรรมนูญว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยดังนั้นรัฐธรรมนูญฉบับที่หนึ่งถึงฉบับ ที่ยี่สิบ จึงผิดหมดผิดมาตั้งแต่คณะราษฎร <laughs> ผิดมาตั้งแต่คณะราษฎรเลยนะครับ ดังนั้น เรื่องหลักประชาธิปไตยนี้ข้อที่หนึ่งนี้จึง บอกกับ เด็ก ที่เรียนรอดอทั้งหลาย นะครับ เด็กที่เรียนมัธยมอ่ะที่ต้องไปเลือก อ่าประธานโรงเรียนอ่ะ มันเป็นกิจกรรมที่ผิดหลักประชาธิปไตย หลักประชาธิปไตยที่ถูกจะต้องทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ซึ่งผมให้เด็กทำนี่แหละครับ ให้เด็กกำลังทำนี่แหละครับ แล้วเด็ก ก็จะไปบอกกับกระทรวงศึกษาบอกว่านี่ที่กระทรวงกำหนดมาเนี่ยไอ้เลือก ไอ้ประธานสภาไอ้ประธานโรงเรียนเนี่ย ผิด เพราะมันทำพวกหนูไปติด การเลือกนายกแล้วการเลือกนายกน่ะเป็นเรื่องที่ผิดประเทศไทยเข้าใจว่าถูก ก็เลยประชาชนเข้าใจว่าต้องไปเลือกนายกซึ่งมันผิดเพราะนายกนั้นเขาไม่ให้เลือกตั้ง นายกเขามันเป็นเขาต้องแต่งตั้ง ทั่วโลกเขาเป็นอย่างนี้เขาแต่งตั้งมีประเทศไทยนี่แหละ ให้ประชาชนไปเลือกตั้ง ทางตรงไม่ได้ก็ไปเอาทางอ้อม นะเป็นแบบนั้น นะครับ โดยยกเหตุผลว่านี่ไงทำแบบอเมริกาเขาเห็นไหมเขายังเลือกนายกแบบนี้เลือกผู้นำแบบนี้เลย คือมันแถนักมหาอะไรมารับรองอ่ะเพื่อให้ดูเท่ แล้วทั้งที่ผิดหลักวิชาแล้วพวกเขาไม่เป็นพวกสายอวิชาไม่รู้เรื่องไงผมต้องมานั่งอธิบายยืนสบายเงี้ยไม่รู้ว่า ฟังกันรู้เรื่องหรือเปล่า <laughs> มันก็ มันก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งฟังกันรู้เรื่องไหมเนี่ย เพราะว่าชนประเทศไทยนี่ ผิดถลำลึกอะผิดถลำลึก เวลาบอกบางทีงงมึน เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาพูดกับเด็กนักเรียนว่า นี่เด็กนักเรียน ที่เรียนรอดอนะทำไมต้องเรียนพวกเรียนรอดอส่วนมากเรียนรอดอทั้งหญิงชาย ก็เพราะว่าเด็กที่เรียนรอดอเนี่ย นะ ก็จะสั่งสอนนะพูดง่ายสั่งสอนทั้งกระทรวงศึกษาธิการด้วยว่าไม่ถูกนะ ไม่ถูกประชาธิปไตยแบบนี้ไม่ถูกประชาธิปไตยต้อง สี่ข้อ ทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ แต่ผมจะให้เด็กทำข้อหนึ่งข้อสองก่อน ข้อหนึ่งข้อสองนะฮะ ถ้ามีปัญหาแล้วเดี๋ยวข้อสามข้อสี่ตามมาทำข้อหนึ่งข้อสองไปก่อน เดี๋ยวข้อสามข้อสี่เนี่ยมันตามมาทีหลัง คือต้องเดินหน้าเหมือนเข้ารถอ่ะมันต้องเข้าเกียร์หนึ่งก่อนอ่ะเกียร์สองอ่ะ แล้วใครไปออกเกียร์สามอ่ะ ก็นี่ก็คือหลักธรรมชาติอ่ะธรรมดาธรรมดาธรรมดาเนี่ยแต่ประเทศไทยมันอุตริ เพราะมันมีนักอภินิหารทางด้านกฎหมาย เยอะ เขียนร่างรัฐธรรมนูญแบบนี้มันเลยเข้าใจผิดทั้งประเทศ นะครับเพราะฉะนั้น ผมจึงต้อง ให้แบบฝึกหัดเด็กรุ่นใหม่นะฮะใช้ข้อหนึ่งข้อสองก่อนข้อหนึ่งก็คือ เด็กเนี่ยที่เป็นรอดอเนี่ยเขารวมกลุ่มกันเลยทุกๆตำบล เด็กทุกตำบลมีอยู่แล้วนะ รวมกลุ่มกันในโรงเรียนนั่นแหละครับ ส่งเสียงไปแจ้งให้ทราบว่า พวกหนู นะพวกหนูทั้งหลายที่รอดอเนี่ย เรากำลังทำประชาธิปไตย ที่ถูกต้องถูกหลักวิชาตามขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนะครับ โดยทำข้อหนึ่งข้อสองก่อนนั่นก็คือ อ่าใช้อำนาจอธิปไตยนะครับ ซึ่งพวกหนูมีแต่ว่าอายุยังไม่ถึง แต่ทำไว้ก่อนทำล่วงหน้าทำให้เห็นทำเป็นตัวอย่างให้ดู นะครับทำเป็นตัวอย่างให้ดูเพราะว่าพวกหนูเนี่ยจะต้องโตมาใช้ระบบระบอบใหม่ดังนั้นหนูก็ต้องเตรียมระบบระบอบของพวกหนูเอาไว้ให้มันสำเร็จเสร็จล่วงหน้าก่อนที่หนูจะไปใช้นี่แหละ นี่แหละคืออำนาจอธิปไตยและมีเสรีภาพเสรีภาพตรงไหนเสรีภาพตรงที่เตรียม เตรียมก่อนเตรียมระบบระบอบที่ดีไว้ให้ตัวเองก่อน เนี่ยแหละเด็ก เด็กมีอำนาจอธิปไตยแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาใช้เพราะอายุไม่ถึงแต่ว่าเตรียมก่อนเพราะมีความรับผิดชอบต่อประเทศไงเหตุที่ต้องมารับผิดชอบก็เพราะว่าไอ้ผู้ผู้ใหญ่ทั้งหลายมันทำประเทศเละเทะ มันเละมาเทะมันจนถึงทุกวันนี้เด็กมันจะไปมันก็ต้องเตรียมตัวเลยครับ เพราะเด็กสมัยใหม่เรื่องอะไรจะ มาถึงมาเจอแล้วพอเจอ ถ้าไม่เตรียมตั้งแต่เด็กเด็กเนี่ยไม่เตรียมตั้งแต่เนิ่นๆนะ พอไปถึงก็เสร็จผู้ส่วนเสร็จพวกผู้ใหญ่มันมีองคาพยพอะไรแข็งแกร่งเต็มไปหมดไปเปลี่ยนมันยากเพราะนั้นเอาเปลี่ยนตอนเด็กๆนี่แหละครับ แล้วผู้ใหญ่จะมาเล่นเด็กเหรอ ต้องเด็กต้องถามผู้ใหญ่ว่า กลับไปคิดใหม่นะพวกหนูเป็นเด็กนะ <laughs> ผู้ใหญ่กลับไปคิดใหม่อ่ากลับไปคิดใหม่เพราะฉะนั้นผมให้เด็กมาทำอะไรเด็กรอดอเด็กรอดอเนี่ยครับ อ่า ส่งสัญญาณบอกไปยังกองทัพไทยกองทัพไทยที่ให้เรียนรอดอเนี่ยแหละครับ เด็กนี่จะย้อนสอนเลยย้อนไปถึงกระทรวงศึกษาธิการสอนผิดนะสอนประชาธิปไตยผิด แล้วก็ย้อนสอนไปยัง กองทัพไทยนะกองทัพไทยนะครับ ว่า ประชาธิปไตย ที่ประเทศไทยใช้อยู่เนี่ยมันเป็นประชาธิปไตย ผิด เพราะมันใช้ประชาธิปไตยเผด็จการมันไม่เป็นประเทศประชาธิปไตย ทหารน่ะมีหลักที่ต้องส่งเสริมประชาธิปไตยแต่ที่ทหารทำอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นการส่งเสริมเผด็จการให้มันคงอยู่โดยกองทัพไทยไม่รู้ตัวโดยกองทัพไทยไม่รู้ตัว เพราะเพราะได้หลักวิชาที่พระที่ผิดมาอ่าเพราะฉะนั้นพวกหนูได้หลักวิชาที่ถูกจากขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง ซึ่งเป็นสายกษัตริย์จาก พระ โบราณประยุกต์ศรีอยุธยานะครับแล้วก็ เพราะมหาราชตักสินมหาราชหนึ่งแล้วก็มารอห้าทำไมข้ามรอหนึ่งรอสองรอสามรอสี่ก็เพราะรอห้าเป็น อยู่ในยุคล่าอาณานิคมแล้วจะต้องปรับประเทศให้เป็นประชาธิปไตยไงฮะแล้วก็เริ่มที่จะให้ประชาธิปไตยไงเพราะฉะนั้นก็ต้องมาที่รอห้านะเพราะเรากำลังพูดถึงเรื่องประชาธิปไตย รอห้าเริ่มแล้วแต่ว่าเริ่มทันทีไม่ได้เพราะประชาธิปไตยมันมีกฎอยู่ ถ้าประชาชนยังไม่รู้เรื่องไปไปให้ไม่ได้ อ่าไม่เหมือนคณะราษฎรประชาชนไม่รู้เรื่องเลยไปเอาประชาธิปไตยไปให้พอไปให้ก็ล้มเหลวหมดเลยเห็นไหมเห็นตัวอย่างยังมันจึงเป็นสายที่ผิดหลักวิชา เพราะฉะนั้นรอหกก็เตรียมนะ แล้วก็วางเมืองจะสร้างเมืองดุสิตอ่า ก็ไม่สำเร็จเพราะเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไง ทีนี้ ทั้งรอห้ารอหกรอเจ็ดเนี่ยราโชบายทั้งรอห้ารอหกรอเจ็ดรวมทั้งรอเก้าด้วยเนี่ย ถูกนำมาสานต่อนะในขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนี่แหละครับ แล้วจึง สร้างเป็นขบวนกู้ชาติไง คือสานต่อราโชบายรอห้ารอหกรอเจ็ดรอเก้า โดยรวบรวมมาทั้งสี่รัชกาล แล้ว มาแสดงออกด้วยการตำรอยของพระเจ้าตากหนึ่ง จึงเกิดขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองขึ้น แล้วพวกหนูก็มาทำตามขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองเพราะหนูจะต้องโตเป็นผู้ใหญ่ และระบบประเทศไทยมันเฮงซวยมันเข้าใจผิดทั้งประเทศหนูไม่ต้องการในระบบระบอบที่ผู้ใหญ่ทำแบบนี้อย่าส่งมรดกบาปนี้มาให้พวกหนูนะครับดังนั้นพวกหนูก็จะ สั่งสอนสั่งสอนผู้ใหญ่ที่เข้าใจผิด นะโดยเอาหลักวิชาที่ถูกของสายกษัตริย์ไทยและมหาราชเนี่ย มาทำตัวอย่างให้ดูด้วยการใช้ ข้อที่หนึ่งของประชาธิปไตยนั่นคือใช้อำนาจอธิปไตย ถึงแม้พวกหนูยังไม่มีเต็มร้อย แต่ต้องทำไว้ก่อนเหตุที่มาทำไว้ก่อนก็เพราะว่าผู้ใหญ่มันทำเสียไว้เยอะมันทำเสียไว้เยอะมากมายแล้วมันแก้ยากเวลาไปถึง ไปถึงตัวมันแก้ยากไปแล้วต้องทำตั้งแต่ตอนที่หนูยัง ยังบริสุทธิ์อยู่นะยังเป็นเด็กอยู่ต้องทำเตรียมไว้เลยนี่คือความรับผิดชอบของเด็กไง แต่ผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบไหมล่ะ ผู้ใหญ่จะมองเป็นเด็กเป็นเด็กแสดงการรับผิดชอบแต่ผู้ใหญ่แสดงแล้ว แสดงการรังเกียจเด็กงั้นเหรอ ปิดบังเด็ก ตีเด็กจับเด็กเหรอ จะมาปราบเด็กเหรออย่างนั้นเหรอนี่คือคำถาม เด็กแสดงการรับผิดชอบแล้วนะเขา เขาเห็นระบบระบอบไม่ได้เรื่องเขาจะเปลี่ยนมันใหม่อ่ะอ่าดังนั้นเขาจึงทำให้ดูว่านี่เขาใช้อำนาจอธิปไตยตัวเองของเด็กแล้วนะสั่งเลยอำนาจของเด็กเนี่ยครับรวบรวมกันทั่วประเทศรอดอทั้งหมดทุกประเทศไอ้ทั้งประเทศเนี่ย ทุกจังหวัด ทุกอำเภอทุกตำบล นะ ส่งใบแสดงเจตจำนงของเด็กมาเลยนะครับ ใบแสดงเจตจำนงนะ ก็ส่งไปที่วัดนั่นแหละเหมือนกันเพราะพระนั่นน่ะจะทำหน้าที่นับแล้วพระโกหกไม่ได้ จึงเชื่อถือว่ากกตดังนั้นเสียงมันจึงมาอย่างจริงแท้อย่างบริสุทธิ์ เด็กก็ไปมอบที่วัดทำพิธีนะฮะ อ่าที่วัดนั่นเอง ทำพิธีอัญเชิญระบบระบอบ อ่าของพระพุทธเจ้ามาใช้นะครับ อ่าแล้วก็มอบใบเจตจำนงใบเจตจำนงให้กับวัดวัดเห็นใบเจตจำนงแล้ว ของเด็ก นะมันตัวจริงส่งมาเด็กจริงๆส่งมามามอบเป็นตัวตัวเลยเห็นกับตัวเออหน้าหน้ากับรูปตรงกัน ไม่ไปผ่านใครเอามาให้กับพระโดยตัว พระก็บอกเลยมีจำนวนเท่านี้เท่านี้ วัดก็ประกาศออกมาเลยวัดนี้ตำบลนี้มีจำนวนเท่านี้แค่นี้ก็ได้ทั้งประเทศหมดละนะครับไม่ได้ทั้งประเทศหมดเสียงมันจึงมาจริงดังนั้นเสียงของเด็กเนี่ยเสียงอำนาจอธิปไตยของเด็กเนี่ย ซึ่งยังไม่เป็นอำนาจอธิปไตยเต็มร้อย แต่เป็นอำนาจอธิปไตยที่ตื่นตัวมีความรับผิดชอบ ได้ส่งเสียงมาแล้วสี่สิบล้านเสียงนะครับ ไอเสียงเนี่ย เมื่อเขาโตขึ้นมันก็ยังเจตนำรงก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมนะฮะนั่นคือสั่งยกเลิกกองทัพไทยนั่นเอง กองไทยที่มาสอนเด็กรอดอเนี่ยครับสั่งยกเลิกฮะ อ่ายกเลิกกองทัพไทยยกเลิกอะไร ยกเลิกระดับนายพลเป็นต้นไปนะครับ นายพลนะฮะส่วนพวกที่มาควบคุมเด็กฝึกหัดอะส่วนมากเป็น ระดับชั้นล่างต่ำจากนายพันลงมาทั้งนั้นแหละ ทีนี้สูงจากนายพันขึ้นไปเป็นนายพลไงเด็กสั่งยกเลิก ตามขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากนั่นแหละ นะฮะแล้วเอา เอาผู้หญิงไปแทนเอานางงามไปแทนเพื่อลดความร้อนแรงอ่าแข็งกร้าวอ่า ให้เป็น ความสวยงาม นะ คือการเปลี่ยนแปลงมันสวยงามนุ่มนวล แล้วก็เป็นสัญลักษณ์นะนางงามก็จะเป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของเพศแม่ผู้ให้กำเนิดเพราะเราจะสร้างระบบระบอบใหม่กำเนิดเกิดระบบระบอบใหม่ขึ้น ซึ่งเป็นระบบระบอบของประเทศไทยที่แท้จริงซึ่งประเทศไทยจะไม่เคยให้หรือเคยทำคลอดระบบระบอบตัวเองเลย ได้แต่ไปเอาลูกคนอื่นมาเลี้ยง แล้วเด็กมันลูกคนอื่นมันมีหลักวิชาไม่เหมือนกันก็มันอาละวาดมันมั่วกันหมดเลยที่ประเทศไทยมันมันเลยเป็นประเทศป่วยแห่งเอเชียอยู่ทุกวันนี้ นะเพราะคราวนี้เราจะ ให้กำให้ทำคลอด ระบบระบบของเราเอง ดังนั้นผู้หญิง นะนะครับทั้งหลายจึงมาเป็นแม่ทัพจริง คือผู้หญิงเนี่ยมาด้วยเหตุผลหนึ่งนะครับมาลดความแข็งกร้าวอ่า สอง มาเป็นสัญลักษณ์แม่ผู้ให้กำเนิด นะครับมาเป็นสัญลักษณ์แม่ผู้ให้กำเนิดระบบระบอบใหม่ สาม มาเพราะว่า มาทวงสิทธิ์คืนเพราะเอาชื่อแม่มาใช้เป็นแม่ทัพ คราวนี้แม่ทัพมาจริงๆเป็นผู้หญิงจริงเป็นแม่ทัพจริงๆ อ่าผู้ชายเป็นเป็นผู้ชายจะเอาชื่อแม่ทัพมาใช้ เพราะฉะนั้นแม่ทัพจริงๆมาครับเนี่ยแม่ทัพจริงๆมา มันอาจจะดูฟังตลก แต่ผมไม่ตลกด้วย <laughs> ผมไม่ตลกด้วยนะ เอาผู้หญิงจริงมาจริงอะเป็นแม่ทัพจริงๆให้ดูให้เห็นนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ผู้หญิงอ่ะ จะพิสูจน์ให้ดูว่า ไม่มีสมอง หรือมีสมองจะพิสูจน์ให้ดู แล้วคุมกองทัพได้หรือไม่ได้ อ่ะเอาละ นั่นคือเด็กจะต้องส่งมาที่นี่เด็กส่งมาที่นี่ก็จะได้ทุน ที่นี่มี ปกติทุกคนได้ คนละสิบล้านผู้ใหญ่นะแต่เด็กมาไม่ทันไม่ได้แต่ที่นี่ถ้าเผื่อว่าเด็กส่งไปแสดงเจตจำนงเนี่ยมันมีหลักฐานอยู่ที่วัดหมด แล้วก็ส่งทางออนไลน์ด้วยนะครับถ่ายคลิปลงรางออนไลน์ส่งมา มันก็มีหลักฐานเมื่อมีหลักฐานแล้วเนี่ยล่ะ เราก็จะมอบเงินละให้เด็กละ เพราะถือว่าเด็ก ได้ร่วม ทำงานน่ะร่วมรับผิดชอบเงี้ยเพราะนั้นก็ต้องไอ้เป็นเงินที่ได้สิบล้านของคนไทยทุกๆคนเนี่ยก็จะแบ่งมาให้เด็กละนะครับ คนละ หนึ่งล้าน นะ คนละหนึ่งล้าน เด็กก็จะได้เงินหนึ่งล้านจากกิจกรรมที่ทำเนี่ยดังนั้นนักเรียนรอดอทั้งหลาย อ่ามีเงินหนึ่งล้านรออยู่แล้ว แล้วก็เงิน เงินค่าสมัครอีกห้าอีกสี่พันที่ผมกำหนดไว้อะในการเริ่มต้นอ่ะ เพิ่มอีกพันหนึ่งสำหรับเด็ก อ่าเป็นห้าพันพันหนึ่งให้เด็ก รอดอนี่แหละครับ นะค่าสมัครแต่ไอ้เงินที่มาเป็นสิบล้านมันจะมาทีหลัง มันย้อนหลังกลับมาแต่เงินเริ่มแรกเริ่มต้นขับเคลื่อนเนี่ยมันควรจะได้มาจาก การลงทุน ของนักลงทุนนะที่เอาเงินมาลงทุนใน การเงินต่างๆแต่ที่นี่สร้างการลงทุนอีกแบบหนึ่งเป็นการลงทุนแบบ ด้วยระบบระบบและการค้าแบบใหม่ก็ดูซิผมเชื่อว่านักลงทุนก็ต้องมาลงทุนเพราะนักลงทุน มันเป็นลงทุน ในระบบการเงินของโลกมัน มันมันมันไม่สดใสแล้วมันไม่สดใสแล้วนะครับเพราะการเงินของโลกมันก็แย่ มันกู้มาเพื่อค้ำ มันกู้มันพิมพ์เงินขึ้นมาเพื่อมาค้ำอ่ะพูดง่ายเอาพิมพ์เงินเป็นปึกๆเป็นกองๆมาค้ำไม่ให้มันล้มอ่ะพิมพ์มาเป็นเสาอ่ะ แล้วไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิดผลิตภัณฑ์ผลิตผลเลยเลยเอาเงินมานอนนิ่งเป็นเสาเฉยๆทื่อๆพิมพ์มาไม่เกิดประโยชน์เลยพิมพ์มาก็อย่างนั้นอ่ะเงินมันถึงไม่เฟ้อไงเพราะเงินมันไม่ออกมาเข้าสู่ระบบ มันไม่มีทางเฟ้อเงินพิมพ์มาเท่าไหร่ก็ไม่เฟ้อ นะครับ ส่วนเงินของผมที่พิมพ์ขึ้นมาไม่ได้พิมพ์มาเพื่อมาเป็นเสาค้ำนะครับไม่ได้พิมพ์มาเป็นเสาค้ำ ทิ้งเล่นๆเพราะวันหนึ่งมันก็ต้องล้มมามาผุพังอ่ะ วันหนึ่งถึงรอบมันก็ต้องพังไงเงินระบบการเงินอ่ะเมื่อพังแล้วทำไงอ่ะ ที่นี่ก็ต้องเตรียม ระบบการเงินไว้ให้ประชาชนไงก็ถึงให้ทุนสำรองบุคคลคนละสิบล้านบาทอ่ะ นะแต่ว่าการที่จะได้สิบล้านบาทไม่ใช่เงินกู้ เราไม่ได้ไปกู้ใครนะเป็นเงินที่ประชาชนสร้างขึ้นมาเองอ่าจากเงื่อนไขใหม่ เงื่อนไขใหม่นะนั่นคือการสั่งซื้อทองคำมาเติมให้ตัวเอง อ่าเป็นสินทรัพย์ที่จะค้ำประกันให้เงินสิบล้านเนี่ยเราสั่งซื้อทองคำมีความมั่งคั่งแต่ทองคำอ่ะจริงมันมีไม่พอก็ต้องใช้ความเป็นประเทศแต่ละประเทศมาค้ำประกัน ดังนั้นประเทศแต่ละประเทศจะค้ำประกันให้เมื่อค้ำแล้วเขาจะได้ด้วยครึ่งหนึ่ง ได้ห้าล้านเนี่ยไปลงทุนในประเทศเขาดังนั้นทุกประเทศตอนนี้ต้องการเม็ดเงินเข้าไปลงทุนทั้งนั้นเลย อาการที่ประเทศต้องการเงินเม็ดเงินไปลงทุนนั่นแหละ ถูกต้องแล้วที่ประเทศไทยจะต้องรีบน้ำขึ้นให้รีบตักรีบโชว์ตัวรีบแสดงตัวรีบติดต่อด่วน รีบรวมตัวกันทุกตำบลจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจเพื่อไปติดต่อกับต่างประเทศเมื่อต่างประเทศเห็นแล้วประชาชนทำแบบนี้จริงๆ สร้างระบบระบอบใหม่สร้างการค้าใหม่ แล้วมีเม็ดเงินที่พิมพ์ขึ้นมาอย่างถูกต้องเพราะเงินที่พิมพ์มาปุ๊บเนี่ยมันจะเอามาเข้าสู่ระบบก็ต่อเมื่อ มีสิ่งประดิษฐ์เกิดขึ้น มีโปรเจกต์เกิดขึ้นมีการบริการเกิดขึ้นเงินจึงจะลง เงินน่ะเป็นสิทธิ์สิทธิ์ที่จะพิมพ์ อ่ายังไม่มีเรื่องยังไม่มีสิ่งประดิษฐ์ยังไม่มีการให้บริการยังไม่มีโครงการเกิดขึ้นเงินก็ไม่พิมพ์ก็อยู่เฉยและไม่มีค่าดงค่าดอกอะไรทั้งสิ้นเลยมันเป็นเงินสิทธิ์เป็นสิทธิ์มันไม่ใช่เป็นเงินกู้ มันเป็นเงินที่เป็นเงินที่จะใช้เงินที่จะพิมพ์เป็นสิทธิ์ที่จะใช้ที่จะพิมพ์ นะแต่ที่จะพิมพ์ที่จะใช้จะพิมพ์ก็ต่อเมื่อ มีผู้คิดสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมานั่นคือผลิตภัณฑ์ที่ที่จะผลิต แล้วก็มีผู้ให้บริการที่จะให้บริการ แล้วก็มีโปรเจกต์ที่จะต้องสร้าง สามอย่างเนี้ยมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้เดิน แล้วเวลาเงินใส่เข้าไปในระบบมันก็จะทำให้งานมีเยอะแยะมากมายอุตสาหกรรมเกิดขึ้นมากมายเศรษฐกิจเดินภาษีเก็บได้ระบบมันเดิน นะมันไม่มีเงินเฟ้อเพราะว่ามันไม่ได้ใส่เข้าไปเกินเพราะระบบนี้มันจ่ายไปล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนั่นหมายว่าไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรเลยนะครับจ่ายไปล่วงหน้าแล้วก็ไม่มีการขาดแคลนที่ต้องมาแย่งกันเพราะจะมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบระวังมีความอ่อนไหวในเรื่องที่ว่า เฮ้ยใครมีเงินมากไปเก่งเฮ้ย เอามานี่ก่อนขอมีจำกัดฉันให้เงินเท่านี้นี่ถือว่าเป็นอาชญากรรมทางถือว่าเป็นความผิดเลยนะครับเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเลยใครไปทุ่มซื้อใครไปให้เงินมากกว่าอย่างเงี้ย เพราะมันทำให้คนอื่นเสียเปรียบคนอื่นไม่ได้คือระบบระบบใหม่เนี่ยมันเซตให้คนชั้นกลางมีมาก ที่สุด คนรวยไม่มี คนจนหายไป มีชั้นเดียวคือชนชั้นกลาง นะชนชั้นกลางมีชนชั้นเดียวในระบอบเนี้ยนะเป็นอย่างนั้นดังนั้นใครที่จะทุ่ม ทุ่มซื้อ ผูกขาดอะไรเนี่ยถือว่าเป็นอาชญากรรม ทางเศรษฐกิจ อ่าเป็นการทำธุรกรรมทาง อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ นะครับเพราะนั้นมีความผิดในระบบระบบใหม่เออเป็นแบบนี้ เพราะว่าระบบใหม่บล็อกไว้เลยไม่มีรวย อ่าไม่มีรวยผูกขาดแล้วก็ไม่มีจน มีแต่ชั้นกลาง อ่า นะชั้นกลางใครอยากรวยมากอยากมากอ่ะ ก็ ทำเอามันมีโอกาสได้ทำก็ทำ อ่าก็เรียกว่าชั้นกลางก็มีระดับอ่ะ กลางสูงกลางกลางกลางเป๊ะกลางต่ำกลางน้อยก็มีอยู่แค่นี้แต่เป็นชนชั้นกลางหมดคือมีความมั่งคั่งอ่ะขึ้นอยู่ว่าใครมันนิยมเงินอ่ะมันก็ทำไม่นิยมเงินก็ไม่ทำฮะ ผมคุณได้สิบล้านสมมติคุณได้สิบล้านมาคุณไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะผมไม่ชอบผมไม่ทำอะไรเลย แต่มันเป็นภารกิจที่คุณต้องทำเพราะทุกคนมีเงินแล้วมีภารกิจ อ่าภารกิจหนึ่งที่คุณไม่อยากทำเลยก็ไปพัฒนาจิตตัวเอง พัฒนาจิตตัวเองเพราะมันจะมี เอ ไอ ตรวจสอบว่าคุณพัฒนาจิตไปแค่ไหนแล้วมีการตรวจสอบด้วยนะไม่ใช่อยู่เฉยไม่ใช่นะ เงินมาภารกิจก็มา เป็นเช่นนั้นเอาละ ขอเชิญนักศึกษานะครับ รอดอทั้งหลาย ที่เรียนรอดอนะครับ ส่ง อ่า message ไปยังกองทัพไทยนะครับส่ง message ไปยังกองทัพไทย สั่งกำหนดนี่คือการใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชน ข้อหนึ่งข้อสองมี มีอิสระที่จะใช้เป็นเรื่องไหนก็ได้ แม้แต่กองกองทัพไทยก็มีอิสระที่จะใช้ใช้ไปถึงกองทัพไทยสั่งกองทัพไทยเลยเป็นต้นแบบตัวอย่างก่อน เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นกองทัพไทย ต้องบอกตัวเองว่า มาถึงยุค disruption แล้วจงไป ไปแปลความหมาย disruption มันหมายถึงอะไรนะไปไปแปลความหมาย disruption นะครับ มันมีประตูเดียวบอกให้ก็ได้น้อมรับอย่างเดียว ครับเท่านั้นเองครับสวัสดีครับ